วันจันทร์ที่ 11 ตุลาคม 2564 5โมงเย็น 42 นาที ในบรรดาหมาทั้งหมดนะครับ เจ้าน้องหมาตัวเนี้ยจะผอมแล้วก็ซี่โครงขึ้นเนาะ เหมือนกับว่าเป็นหมาเด็กนะครับ แล้วก็จะโดนตัวใหญ่ๆเนี่ยครับ ตัวใหญ่ๆพวกเนี้ย ก็จะกินอาหารเก่งเนาะ แย่งเก่ง แต่ตัวนั้นนะผอมสุด แล้วดูนะครับ ดูมา จะเป็นอย่างนี้ครับ เยอะมากครับ อ่ะ ทีนี้ ผมจะป้อนน้อง เราจะเอาสีขาวเป็นตัวล่อนะครับ เราจะเอาสีขาวเป็นตัวล่อ แล้วสีขาวเป็นตัวล่อ แล้วเอาก้อนนี้ให้น้องกิน จัดไปหนู แกต้องไม่ตาย เอาไป เยี่ยม ไหน ตัวนี้เป็นแม่ลูกอ่อนก็ต้องให้นะครับ แม่นม แม่นม อือฮึเรียบร้อย แม่นมก็ต้องให้ ตัวนี้ผอม ตัวนี้ก็ผอม นี่ผอม อือฮึหิวนะครับ น้องหิวมาก อันนี้เป็นแม่มีนมห้อยต้องให้ ตัวนู้นก็มีนมห้อยนะครับ ต้องให้นิดนึง โอ้ ตัวนี้ก็นมห้อยครับ เรียบร้อยครับ โอเคผ่าน ตอนนี้เราสำรวจแล้ว มีตัวที่มีนมหนึ่งตัวนะ 2ตัว แล้วก็ตัวนี้3ตัว เนี่ยเห็นไหม ตัวที่มีนมเดี๋ยวผมชี้เลย1ตัว2ตัว แล้วก็ตัวนู้นไกลๆเลยเนี่ยอีตัวเผือกเนี่ยอีตัวเนี้ย1ตัว แล้วก็มาตัวนี้2ตัว3ตัวนะครับ เดี๋ยวต้องโดบ3ตัวนี้ให้มากๆนะครับ แล้วก็ตัวที่4คือน้องผอมตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในต่อนะครับ จะมีหมาน้อยอยู่เนาะ โอเคนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะเอาอาหารมาให้หมาตัวไหนที่ดูแล้วผอมใกล้ตาย1ตัว และตัวที่เป็นแม่กำลังเลี้ยงลูกนะครับ ต้องการน้ำนมให้ลูกเนาะ มีอยู่3ตัวนะครับ ตรงแถบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเนี่ยครับ น้องจะโดนกัดขาแพลงตลอด เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ โอเคครับ วิวสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาให้หนูใหม่นะ วันนั้นหนูก็กินไปใช่ไหม พี่เอาข้าวเหนียวให้หนูไงจำได้ไหม เอาข้าวเหนียวให้หนูครึ่งถุง หนูก็มีแรง วันนี้พี่เอาขนมปังให้หนูอีก2ก้อนนะลูก หนูก็ต้องมีแรงสิเนาะ โอเคนะ โอเคนะครับ ไปแล้วนะ